ไหม
ไม่เอา
ไม่เอานึกว่าจะเอาอีก รับพระรับประเคนด้วยรับ อ่ะกินได้ นี่ค่ะ ต้มกะทิฟักกับปลาทู แกงส้มจักรวาล มะม่วงสุกนั่นไข่ดาวไข่เดือนนะคะ ทอดแบบว่าไม่ใส่น้ำมันนะ นี่แกงส้มก่อนเลย นี่ต้มกะทินะคะยายลองชิมดูชอบไปไหนกันแกงส้มก็อร่อย ดีไหมล่ะ เขาท่าไหมล่ะยาย ต้องสุกค่ะ น้ำดอกไม้สีทองผ่องอำไพนะคะ ก็ได้ เจ้าไข่ให้กินบ้างเนี่ย ไม่ได้กินไข่มาหลายวันแล้ว สับสับเงี้ย อืม อืม กินไข่มั่งเอาอันนี้ไข่มันจืดยายเอาน้ำต้มกะทิเนี่ยราดไปหน่อยเนี่ยเออเปรี้ยวๆเค็มๆนั่นเชียว นั่นมันต้องอย่างนั้น <laughs> อร่อยไหมแล้วเออมันต้องอย่างนี้สิ ใช่ไหม อืม วันนี้ต้องกินไข่ให้หมดลูกนะ
ไม่หมด
ไม่หมด กดน้ำมาเอา นี่ ไข่ขาวมั่งเมื่อกี้ไข่แดงใช่ไหม น้ำต้มราดไปนี่ เอาเลย ทุกคนเห็นกันบ้างนะ อืม อืม นี่ อืม นี่ค่ะ อร่อยไหม
อืม
อืมเอาเอาเอาไหนอันไหนอันไหน มะม่วงค่ะ นี่นะคะมะม่วงสุกกินกับข้าวก็อร่อย เอาไข่อีกค่ะนี่ยายไข่แดงขาวนะคะ เอาน้ำแกงนี่ราดลงไปนั่นเชียว มันจะไม่อร่อยให้มันรู้ไปซิแบบนี้เนาะยายเนาะ อืม กินเยอะๆกินได้เป็นของเรา ไงเราตักตวงเขาไว้ก่อน นั่น ยายกินนาอร่อยวะ กินปลาทูมั่งกินปลาทูมั่งเนี่ย ต้มฟักก็ปลาทูนะคะ กินเนื้อปลาทูหน่อย อืม ลองสิ
อืมเดี๋ยว
เออเดี๋ยวเออใจเย็นๆไม่เป็นไร ไม่ได้เร่งอะไรบอกให้ลองปลาทูหน่อยแหละ จะอร่อยไหม จะสู้ไข่ได้ไหมยาย ลองดูดิ อุ๊บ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  นั่น เป็นไงพอ ยังพอไม่ได้ยังพอยังพอไม่ได้ เอะจะมาพอ พอไม่ได้แล้ว ก่อน นี่ อืม มาค่ะ นี่นะคะไข่ ไม่
พอ
ยายไม่ได้กินไข่หลายวันแล้วหมอหมอเขาโทรมา
อืม
บอกว่าให้เอาไข่ให้ยายกินหน่อยราดน้ำแกงนะอ่ะ อืมกินบ้างน่ะ กินได้เป็นของเรายาย อย่าไปท้อมันในเรื่องกินเนี่ย อืมโอ้โหสุดยอด สุดยอดตบมือหน่อยยายตบมือหน่อย ตรงนี้ค่อยๆกินเออค่อยๆกินไว้ก่อน
อิ่มแล้ว อิ่ม
เอออิ่มไม่เป็นไรช้าๆค่ะ อืม ต้องชวนคุยมั่งอะไรบ้าง ไปเรื่อยเปื่อยทุกคน ถ้าปล่อยให้นั่งกินเองก็จะกินไม่ค่อยได้ขนาดนี้สิ คำสองคำก็บอกว่าอิ่ม เราก็ต้องมี ขยันขยอมั่งอะไรมั่งไปตามเรื่องตามราวแล้วเราก็อยากให้เขากินเยอะๆเนาะ หลอกกันมั่งอะไรกันมั่งก็ว่ากันไป สุดแท้แต่ ไอ้อีชิ้นนี้ชิ้นน้อยน่ารัก <laughs> เนอะชิ้นน้อยๆเออไม่เป็นไรอิ่มเอาชิ้นน้อยๆน่ารักน่ารักไงยายแกงราดไป
อิ่มแล้ว
อิ่มแล้วใช่ไหมชิ้นมันน้อยน่ารักกินไปเถอะเห็นไหมไข่ชิ้นน้อยๆน่ารักน่าชังอ้าม นี่ เอออิ่มแล้วต้องกินชิ้นน้อยๆอืม ไข่หนึ่งลูกนะคะทอดให้นะคะ ทอดแบบไม่ใส่น้ำมัน
เอ้ยอ่ะ
ฮะ
อืม
ไข่ขาวหน่อยยาย
อืม
เดี๋ยวก็จะหมดแล้วเนี่ยไข่ขาวอะมันมีวิตามินดีนะยายนะ อ่ะอันนี้ลดไปหน่อยเออมันจะได้ เออ เดี๋ยววันนี้พาเดินเล่นได้
อืม
อ๋อ นั่น
อืม
โอ้โหเก่งจังเลย
อืม
โอ้โหเป็นไงยาย
อืม
เป็นไง
อร่อย
อร่อยนั่นอร่อยต้องเอาอีกชิ้นนึงพอเลยคันเนี้ยนี่นี่หมดเลยนี่หมดแล้วนี่หมดถ้วยแล้วพอแล้วนะไอ้คันนี้ไม่ให้แล้วให้ชิ้นนี้ชิ้นเดียวพอเลย
ไม่เอาแล้วพอ
อร่อยยังไงฉันก็ไม่ให้แล้วพอพอพอพักได้ ให้ชิ้นเดียวพออ้าว อืมไม่ให้แล้วนะให้ชิ้นนี้ชิ้นเดียวพอเลยไข่ไม่มีแล้วเนี่ยหมดแล้วเนี่ยลูกวันนี้กินไข่ได้ลูกเก้าเหอะ อืมพอเลย งั้น เฮ้อกินไข่หมดลูกเลยตบมือ มาตบมือหน่อย ทุกคนตบมือให้หน่อยสิขอใจให้ยายหน่อยเร็ว อืมยายกินไข่หมดลูกไปแล้วนะคะ ใช่ไหมจ๊ะเอาของหวานหน่อยมะม่วงน้ำดอกไม้นะคะสีทอง จุ๊บโอเคพอยัง พอแล้วนะอืม นี่ขยันขยอกันมั่งอะไรกันมั่งปะ